ถ้าลูกๆอายุยังแค่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ปี ลูกๆไม่ต้องกลัวค่ะ ว่ามาขายประกันจะทำได้ดีหรือไม่ มันอยู่ที่ว่าเราตั้งใจทำอะไรก็ทำไปก่อน เพราะลูกมีสิ่งที่จะต้องแบบแก้ตัวได้เสมอ ถ้าอายุไม่ถึง หกสิบ ไม่ต้องกลัวลูกขานะคะแม่จิ๊บก็เข้ามาตอนอายุ สามสิบสอง ปี ก็รับราชการครูมาก่อน มันก็ทำแค่เป็นพาร์ทไทม์เฉยๆ อยู่ๆแม่จิ๊บทำมาสองปี เฮ้ย มันดีกว่า มันได้ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เราก็เปรียบเทียบได้ เพราะฉะนั้นแม่จิ๊บก็เลยลาออกจากราชการจ่ายให้หลวงไป เพราะแม่จิ๊บเรียนทุนไปแสนห้า ตอนนั้นได้โบนัสมาสามแสน ก็เลย เออ เฮ้ย ถ้าฉันเจ๊งฉันก็มีเงิน สามแสนไปลงทุนทำส้มตำขายก็ได้ คนทำส้มตำก็รวยก็คิดไปแบบนี้ แต่ในที่สุดแม่จิ๊บก็สำเร็จ สำเร็จมาจนลูกอายุ คนโตอายุ สี่สิบสี่ สี่สิบห้า ปีก็มาช่วยได้ ยี่สิบ กว่าปีแล้ว คนเล็กก็อายุ สามสิบแปด ปีนะคะ กับลูกสะใภ้ก็มาช่วยแล้ว ทั้งคู่ รวมทั้งแม่จิ๊บกับสามีก็เป็นเจ้าของสำนักงานคนละแห่งละแห่งนะคะ สิ่งที่แม่จิ๊บพีคสุดก็คือมอบเงินครั้งสุดท้ายกับสำนักงานให้ลูกได้ ก็คือถ้าหากว่าเราไม่อยากทำนะคะ เราก็มอบรายได้ครั้งสุดท้ายจะกี่แสนก็ช่างนะคะ แต่ก็ไม่เยอะหรอกค่ะ เพราะว่าช่วงนั้นก็เนาะก็อยากรีบมอบให้ลูก ก็ได้คนได้คนรับไปคนละสองสามแสนต่อเดือน ก็ไม่เป็นไรนะคะ หลายคนเขาได้มากกว่านี้ แต่ถ้าใช้เป็นมันก็จะเหลือใช่ไหมคะลูกขา เพราะฉะนั้นลูกๆก็ลองคิดดูว่าถ้าหากว่าเราจะมาลองทำงานนี้ เราก็ลองได้ แต่ว่านะคะ ต้องลองจริงๆ ด้วยตัวเอง อย่าไปฟังคนอื่นว่าดีอย่างนั้นดีอย่างนี้ อย่าไปฟังคนอื่นว่าไม่ดีอย่างโน้นไม่ดีอย่างนี้ ถ้าเราไม่พิสูจน์ด้วยตัวเองนะคะ มันจะไม่รู้จริง นี่คือสิ่งที่แม่จิ๊บอยากจะ บอกให้ลูกๆฟังว่างานนี้มันโคตรน่าลองเลยลูกขาแม่จิ๊บก็ลองนะคะ ไม่ได้คิดว่าจะมาเอาเป็นงานรายได้ประจำเลย มันงานนี้มันเป็น passive income ได้นะคะ แล้วเรื่องราวต่างๆที่ลูกสงสัย ลูกก็ฝากเบอร์โทรศัพท์เอาไว้นะคะ แม่จิ๊บจะฝากให้ท่านผอ.สุนัยก็คือแฟนแม่จิ๊บนี่แหละนะคะ ท่านเป็นวิทยากรระดับประเทศนะคะ ซึ่งเป็นตำแหน่งสูงสุดของบริษัทนั่นแหละนะคะ ลูกๆจะได้ฟังท่านเคลียร์ปัญหาต่างๆที่ลูกอยากรู้ว่าทำยังไงหนูจะสำเร็จทำอย่างไร หนูจะทำได้หนูจะสอบที่ไหน หนูอยู่ต่างจังหวัดใครจะมาดูแลหนูเรื่องอย่างนี้นะคะ หนูไม่ต้องห่วงการฟังวิชาการของเราออนไลน์และออฟไลน์ การสอนของเราก็ออนไลน์ทั้งออฟไลน์ทั่วประเทศหนูไม่ต้องห่วง เรามีทีมงานและหลังบ้านเราเข้มแข็ง โอเคไหมคะ หวังว่าแม่จิ๊บคงได้ร่วมงานกับลูกๆนะคะ ลองดูก่อนค่ะ พาร์ทไทม์ก่อนก็ได้นะคะ ถ้าเราไม่มั่นใจ ขอทุกคนโชคดีค่ะ